คุณอาจเคยได้ยินจนขึ้นใจว่า กรรมจากครอบครัวต้องก้มหน้ารับและทนเอา แต่ถ้าคำสอนนั้นคือความเข้าใจผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดล่ะ ถ้าความจริงแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนวิธีเดินหนีอย่างผู้มีปัญญา คุณจะกล้าฟังความจริงที่สวนกระแสความเชื่อนี่หรือเปล่า มันเป็นความเจ็บปวดที่แสนเงียบงันเหลือเกิน เป็นบาดแผลที่ไม่มีใครมองเห็นได้เลย เมื่อคนที่ควรจะมอบความรักและความปลอดภัยให้เรามากที่สุด กลับกลายเป็นคนที่มอบยาพิษให้เราดื่มทุกวัน ผ่านคำพูด ผ่านสายตา หรือแม้แต่ผ่านความเฉยเมย ใจหนึ่งก็อยากจะทำหน้าที่ของลูกที่ดี อยากจะเป็นพี่น้องที่น่ารัก อยากจะอกตัญญู แต่อีกใจหนึ่งมันกรีดร้องออกมาเบาๆ ว่าฉันเจ็บเหลือเกิน ฉันทนต่อไปไม่ไหวไหม ความรู้สึกผิดมันก็ถาโถมเข้ามา เมื่อเราเผลอคิดอยากจะหนีไปจากตรงนี้ เราต่างถูกพันธนาการด้วยคำว่ากรรม เราถูกบอกเล่าว่านี่คือเวรเก่าที่เราสร้างมานั่นเอง เป็นหนี้ที่ต้องชดใช้ให้หมดในชาตินี้ วิธีเดียวที่จะพ้นได้คือต้องยอมทน ทนให้เขาทำร้ายจิตใจต่อไป ทนจนกว่ากรรมนั้นจะหมดสิ้นไปเอง ฟังดูแล้วเหมือนเป็นหนทางของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ แต่เคยเอะใจสงสัยบ้างไหม ว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเปี่ยมด้วยมหาเมตตากรุณา จะสอนให้เรายอมจำนนต่อความทุกข์ทรมาน จนจิตใจต้องแหลกสลายไปจริงๆหรือว่าแท้จริงแล้ว เรากำลังตีความคำว่ากรรมเพียงครึ่งเดียว เป็นครึ่งที่ทำให้เรากลายเป็นนักโทษของอดีต ไม่ใช่ผู้สร้างปัจจุบันและอนาคตของตัวเอง เป็นครึ่งที่ทำให้เรายอมให้คนอื่นมาทำลายชีวิตเรา โดยอ้างว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและสมควรแล้ว วันนี้เราจะมาเปิดเผยความจริงอีกด้านหนึ่ง เป็นความจริงที่อาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อย เป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในคำสอนบทแรกๆของพุทธศาสนา แต่กลับเป็นบทที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป โดยเฉพาะเมื่อมันเกี่ยวข้องกับสถาบันครอบครัว ความจริงที่น่าตกใจข้อนั้นก็คือ พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้เราต้องทนคนพาล ในมงคลสูงสุดของชีวิต 38 ประการ หลักธรรมที่เปรียบเสมือนแผนที่นำทางชีวิตไปสู่ความสุขความเจริญ คุณรู้ไหมว่า มงคลข้อแรกสุดคืออะไร ข้อที่มากก่อนการให้ทาน การงานอาชีพ หรือการรักษาศีลเสียอีก ข้อแรกสุดนั้นคือ อเสวนาจะพาลานัง พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การไม่คบคนพาลนั่นเอง คำว่าคนพาลในทางธรรมะไม่ได้หมายถึงคนโง่หรือคนไม่มีการศึกษา แต่คือคนที่มีความคิดผิด พูดจาผิด และกระทำผิด คือคนที่เป็นพิษต่อชีวิตและจิตใจของผู้อื่น คนที่วาจาเหมือนมีดโกนอาบยาพิษ คนที่การกระทำเต็มด้วยความเห็นแก่ตัว คนที่อยู่ใกล้แล้วมีแต่จะดึงเราลงสู่ความมืดและความเศร้าหมอง และประเด็นที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้เอง พระพุทธองค์ไม่ได้วงเล็บไว้ข้างหลังคำสอนข้อนี้ว่า ยกเว้นพ่อแม่ ยกเว้นพี่น้อง หรือยกเว้นคนในครอบครัว ใช่แล้ว พระองค์ไม่ได้ให้ข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น หลายคนอาจจะถามว่า แล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะพระองค์ทรงรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ต้นทุนที่ล้ำค่าที่สุดในการสร้างความดี การในปฏิบัติธรรม ก็คือพลังใจ คือหัวใจที่สงบและมีพลัง หากเราต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่บั่นทอนจิตใจทุกวัน เหมือนต้นไม้ที่พยายามจะเติบโตในดินเค็ม ไม่ว่าเราจะพยายามฝืนแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายมันก็จะค่อยๆเหี่ยวเฉาและตายไปในที่สุด พลังใจของเราก็เช่นกัน ยาพิษก็คือยาพิษ มันไม่เคยเปลี่ยนคุณสมบัติของตัวเอง ไม่ว่ามันจะถูกรินออกมาจากแก้วทองคำ หรือถูกยื่นให้โดยมือของคนที่เรารักก็ตาม หน้าที่ของมันคือการทำลาย และหน้าที่ของเราคือการเรียนรู้ที่จะไม่ดื่มมันเข้าไป ดังนั้นแล้ว การอดทนต่อคนพาลในครอบครัว จึงไม่ใช่การสร้างบุญหรือการใช้กรรมอย่างที่เข้าใจกัน แต่มันคือการยอมให้ยาพิษซึมลึกเข้ามาทำลายชีวิตของเรา คือการปล่อยให้ต้นทุนทางใจที่ประเมินค่าไม่ได้ ต้องร่อยหรอลงไปทุกวันๆอย่างน่าเสียดาย เมื่อคุณได้ยินเช่นนี้ คำถามที่ดังขึ้นในใจทันทีก็คือ แล้วจะให้ทำยังไง จะให้ตัดพ่อตัดแม่เลยหรือ มันจะไม่อกตัญญูไปหน่อยหรือ มันจะไม่สร้างบาปกรรมใหม่ที่หนักกว่าเดิมหรือเปล่า และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดนั่นเอง คือจุดที่แยกผู้ที่หนีด้วยความโกรธ ออกจากผู้ที่ถอยด้วยปัญญา การเดินหนีที่พระพุทธเจ้าทรงชี้แนะ ไม่ใช่การหันหลังด้วยความเกลียดชัง ไม่ใช่การประกาศตัดขาดด้วยอารมณ์ที่คุกรุ่น แต่มันคือศิลปะของการถอยอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อรักษาสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดคือใจของเรา ซึ่งมีขั้นตอนที่จับต้องได้และนำไปใช้ได้จริง ขั้นตอนแรกเลยก็คือ การตั้งระยะห่างเพื่อรักษาใจ คำว่าระยะห่างในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเก็บกระเป๋าย้ายบ้านหนีไปในวันพรุ่งนี้เสมอไป แต่มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง อาจจะเป็นระยะห่างทางกายภาพ คือการลดความถี่ในการพบเจอ การไม่พาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องปะทะกันบ่อยๆ สำหรับบางคนที่โตแล้วและมีศักยภาพพอ การย้ายออกมาอยู่ด้วยตัวเองก็อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือระยะห่างทางอารมณ์ คือการฝึกฝนที่จะฟังแต่ไม่รับ จินตนาการว่าคนมีเกราะแก้วใสๆคุ้มครองหัวใจอยู่ เมื่อคำพูดลบๆพุ่งเข้ามา มันจะกระทบเกราะแก้วนั้นแล้วร่วงหล่นลงไป โดยที่คุณไม่ต้องเก็บมันเข้ามาใส่ใจให้เจ็บปวด เรียนรู้ที่จะไม่ต่อความยาวสาวความยืด ในบทสนทนาที่ไม่มีวันจบสิ้น และมีแต่จะทำร้ายกัน คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกอย่างให้เขาเข้าใจ หรือพยายามเปลี่ยนความคิดของเขาให้ได้ บางครั้งการนิ่งเงียบอย่างสงบก็คือคำตอบที่ดีที่สุดแล้ว ขั้นตอนที่2ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ คือการเปลี่ยนเป้าหมายจากชัยชนะมาเป็นสันติสุข เวลาที่เราทะเลาะหรือขัดแย้งกับคนในครอบครัว ส่วนลึกในใจเรามักจะอยากเอาชนะ อยากพิสูจน์ว่าเราถูกและเขาผิด อยากให้เขายอมรับในสิ่งที่เราเป็น ทั้งหมดนี้คือการทำงานของอัตตาตัวตน แต่ในหนทางของผู้มีปัญญา เป้าหมายไม่ใช่การชนะในสงครามประสาท แต่คือการชนะใจของตัวเองให้ได้นั่นเอง คุณไม่จำเป็นต้องลงไปคลุกโคลน เพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าโคลนนั้นมันสกปรก ทางที่ดีที่สุดคือแค่เดินเลี่ยงออกมาจากกองโคลนนั้นเท่านั้นเอง ชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การเห็นอีกฝ่ายยอมจำนน แต่คือการที่คุณกลับมานอนหลับได้สนิทในตอนกลางคืน คือการที่คุณกลับมายิ้มกับเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตได้อีกครั้ง คือการที่คุณได้สันติสุขในใจกลับคืนมา นี่ต่างหากคือชัยชนะที่ควรค่าแก่การไขว่คว้า และขั้นตอนสุดท้ายที่จะช่วยเยียวยาความรู้สึกผิดในใจคุณ คือการฝึกแผ่เมตตาจากที่ไกลๆ การเดินหนีไม่ได้แปลว่าเราต้องเกลียดชัง หรือปรารถนาร้ายให้กับเขา ในทางตรงกันข้าม เราสามารถเปลี่ยนพลังงานลบ ให้กลายเป็นพลังงานบวกที่ยิ่งใหญ่ได้ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกโกรธหรือเจ็บปวดจากพวกเขา ให้ลองหาที่สงบสงบนั่งลง หลับตาแล้วนึกถึงใบหน้าของเขา จากนั้นลองส่งความปรารถนาดีไปให้ ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ ขอให้เขาได้พบทางสว่างในชีวิตของเขา คุณอาจจะรู้สึกฝืนในตอนแรก แต่เมื่อทำบ่อยๆ คุณจะพบความมหัศจรรย์ การแผ่เมตตาให้คนที่เราไม่ชอบ ไม่ได้ทำให้เขาได้ดี แต่ทำเพื่อล้างพิษออกจากใจของเราเอง เพื่อไม่ให้ความเกลียดชังกัดกินตัวเราจนผุพัง คุณเป็นเหมือนประภาคารที่ตั้งอยู่บนฝั่งที่มั่นคง หน้าที่ของคุณคือการส่องแสงสว่างแห่งเมตตาออกไป ไม่ใช่การขับเรือเล็กๆของคุณเข้าไปฝ่าพายุเพื่อช่วยใคร เพราะมีความเสี่ยงสูงเหลือเกินที่คุณจะอับปางเสียเอง เมื่อคุณเข้าใจ3ขั้นตอนนี้แล้ว การเดินหนีของคุณจะไม่ใช่การกระทำของคนอกตัญญู แต่การกระทำของผู้มีปัญญาที่รู้จักรักและปกป้องตนเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการสร้างคุณงามความดีทั้งปวง การรักตัวเองก่อนในทางธรรมะจึงไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ที่จะรักษาภาชนะคือตัวเราให้ดีพร้อม เพื่อที่จะรองรับคุณธรรมความดีอื่นๆต่อไปได้ มันเหมือนกับคำแนะนำบนเครื่องบิน ที่เขาประกาศให้เราใส่หน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปช่วยเด็กหรือคนชราที่นั่งข้างๆ ไม่ใช่เพราะเราไม่ห่วงใยเขา แต่เพราะถ้าเราหมดลมหายใจไปก่อน เราก็ย่อมไม่สามารถช่วยเหลือใครได้เลยแม้แต่คนเดียว ชีวิตและจิตใจของเราก็เช่นกัน ดังนั้นจากนี้ไป ขอให้คุณมองการกระทำนี้ในมุมมองใหม่ การที่คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ คือการที่คุณกำลังทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุด คือการเยียวยารักษาชีวิตและจิตใจของตนเอง สรุปหัวใจสำคัญของเรื่องราวนี้ก็คือ คุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะปกป้องหัวใจของคุณจากยาพิษ ไม่ว่ายาพิษนั้นจะมาจากใครก็ตาม พระพุทธเจ้าทรงสอนให้หลีกเลี่ยงคนพาลเป็นมงคลข้อแรก โดยไม่มีข้อยกเว้นสำหรับคนในครอบครัว การเดินหนีอย่างผู้มีปัญญาประกอบด้วย3สิ่ง คือการสร้างระยะห่าง การมุ่งสู่สันติไม่ใช่ชัยชนะ และการแผ่เมตตาให้เขาจากที่ปลอดภัยของเรา การรักและดูแลตัวเองให้รอดพ้นจากความทุกข์ ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ และเป็นความอกตัญญูสูงสุดต่อชีวิตที่คุณได้รับมา สำหรับใครที่กำลังเผชิญเรื่องราวแบบนี้อยู่ หรือเคยผ่านมาแล้ว และเข้าใจความรู้สึกนี้อย่างลึกซึ้ง อยากให้ลองพิมพ์คำว่า ฉันมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข ไว้ในคอมเมนต์ เพื่อเป็นการย้ำเตือนกับตัวเอง และเพื่อส่งพลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังเจ็บปวดเหมือนกัน ให้รู้ว่าพวกเขาได้ไม่เผชิญปัญหานี้อยู่เพียงลำพัง สุดท้ายนี้ขอให้หัวใจทุกดวงที่กำลังบอบช้ำ ได้ค้นพบความเข้มแข็งในคำสอนของพระพุทธองค์ ขอให้คุณได้พบกับพื้นที่ที่ปลอดภัยของตัวเอง และขอให้แสงสว่างแห่งปัญญานำทางคุณออกจากความมืดมิด ไปสู่ชีวิตที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง และเป็นสุขตลอดไป